มือ 2 jk สวัสดีค่ะ แนะนำให้ชมกับรถโตโยต้า สามห่วงนะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้ มีเล่ม มีชุดโอนครบเลยนะคะ ภาษีพรบ 69 ค่ะ ท่านใดตั้งงบน้อยๆ ต้องการใช้รถยนต์นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานด้วยนะคะ ราคาก็เพียง 35,000 บาทเท่านั้น รถขับดีมากๆ วิ่งดี พร้อมใช้งานต่อได้เลยค่ะ เครื่องยนต์แน่นๆ ช่วงล่างแน่นหนึบ แอร์เย็น เพลงมีฟัง เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนนะคะ กุญแจ 2 ดอก ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อย หม้อน้ำเบิกใหม่ เพลาขับเบิกใหม่ทั้งเส้นค่ะ วาล์วน้ำเบิกใหม่ โอลิงเบิกใหม่ รถวิ่งดีวิ่งเงียบนะคะ อยู่ที่สมุทรสาครค่ะ สนใจสามารถนัดดูรถกันได้นะคะ แต่ก่อนออกเดินทางก็อัปเดตสถานะกันก่อนนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายกันล่วงหน้าด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกและเพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ